สวัสดีครับ คนจนเกิกดินครับพี่น้อง มื้อนี้มาสวนมาไฮ่ครับ นี่ล่ะหม้องอยู่หม้องเซา เห็นบ่ ผู้ใดน้อสิมาอยู่นำ ว้าย เถียงฮ้างๆ ห้องส้วมห้องน้ำก็บ่มี หม้องอาบน้ำก็บ่มี อาบน้ำไปอาบอยู่ห้วยพู้นพี่น้อง เบิ่งเอา ที่สามไร่เศษครับ วางนี่ นี่ล่ะ ยามปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ถือแบกบักกระจกแล่นเข้าป่า กั้นก็บ่ทันหยังวะ หาป่าไปฮอดหางเทื่อไปพ้อคนอั่น เก็บเห็ดอีก บ่ได้ขี้ซ้ำ เก็บเห็ดนำเขาต่ออีกหยังวะพี่น้อง ว่าซั้นดอกหวา พู้นรถไถเขาก็ไถเวินเวินอยู่ ปู่แอ้มเซียนไถนา พู้น เห็นบ่พี่น้อง อยู่ฝั่งทางพู้นครับ โอ้ย บรรยากาศฝนกำลังสิตกริน ว่าสิ ว่าสิไถเฮ็ดปลูกมัน มันแก้วพี่น้อง มันเทศนะ เทศแถวแถวนี้เพิ่นเอิ้นว่ามันแก้วพี่น้อง พู้นหมุนป่าหมุนดอนพู้นครับ พู้น
Wow.
เซียนฝีมือไถเพิ่น ฟ้า ฟ้าก็ร้องบาดนี้เป็นตาย้านแท้ เป็นตาปิดโทรศัพท์หนีแท้น้อบาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ คักหลายหยังวะ พ้อเห็ดหมู่บักใหญ่หนึ่ง หว่างนี้ คนมาญาดเอาก่อนหยังวะ จักเป็นแนวใด เขาว่าอั่น เห็ดข้อย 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 ข้อยเห็นไว้เมื่อวานเพิ่นว่า พี่น้อง ซั้นดอกหวา พามาเที่ยวสวนเที่ยวป่าเที่ยวดอย ผู้ใดมักสวนมักป่ามักอันนี้ พามาเบิ่ง ผู้ข้านี่บ่มักดอกสวนมัก มักป่าพู้น ไปเบิ่งอยู่อั่นห้างพู้นสรรพสินค้าพู้น ขาวขาวขาวแวบแวบว้าย เว้าม่วนเว้าหัวไปซั้นล่ะครับพี่น้อง พู้นเซียนเรา บ่ได้ไถเองครับ จ้างเพิ่นมาตั่ว เด้อ นั่นล่ะ อันนี้แล้วสุดยอด <laughs> เห็นบ่พี่น้อง โอ้ย ครับ ส่ำนี้ครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ